สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายตินตุลงคลาวี ชื่อเล่นชื่อกันครับ อายุ7 ขวบครับ วันนี้ผมมาเล่านิทานเรื่องก้อนเมฆมีน้ำใจครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันอุดมสมบูรณ์ ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เจ้าก้อนเมฆผู้โลภมากลอยผ่านมา มันอยากจะเป็นเมฆก้อนใหญ่ที่สุด จึงเริ่มดูดน้ำทั่วอาณาจักรแห่งนี้ ยิ่งดูดน้ำเพิ่ม ตัวมันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น มันดูดน้ำตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ยิ่งดูดน้ำเข้าไปมาก ก้อนเมฆก็ยิ่งตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น ในขณะที่น้ำทะเลกลับลดลงลดลงไปทุกที กลุ่มนักเดินทางที่มาจากแดนไกล เพื่อมาหาแหล่งน้ำต่างต้องผิดหวัง เพราะน้ำทะเลและลำคลองแห้งเหือดไปหมด เจ้าก้อนเมฆตกใจ เอ๊ะ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะฉันหรอ ก้อนเมฆมองลงมา เห็นแต่พื้นดินที่แห้งแล้ง ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา ผู้คนไม่มีน้ำอาบ ผู้คนไม่มีน้ำดื่ม เจ้าก้อนเมฆรู้สึกผิดมาก มันได้เป็นก้อนเมฆที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แต่กลับไม่มีความสุขเลย แถมยังหนักอีกด้วย ในที่สุดเจ้าก้อนเมฆก็สำนึกผิด มันกลั่นน้ำลงมาเป็นหยดฝน น้ำ น้ำ ฝนตกลงมาแล้ว ผู้คนตื่นเต้นดีใจ เต้นรำท่ามกลางสายฝน เจ้าก้อนเมฆมีความสุขที่สุด ตัวมันก็เบาสบาย สิ่งที่ก้อนเมฆไม่รู้คือ น้ำที่ส่งลงไปนั้นจะถูกหมุนเวียนเป็นวัฏจักรไม่รู้จบ ทั้งหมดนี้เพราะมันมีน้ำใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนควรจะมีน้ำใจต่อกันนะครับ ขอบคุณครับ